สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nping Journey เพราะทุกเรื่องราวคือเส้นทางสู่ตัวตนที่ดีขึ้น พบกันใน EP ที่ 5 นะคะ ซึ่ง EP ที่แล้วเราได้พูดถึงคำยืนยันและแนวทางการใช้คำยืนยัน อีกทั้งยังมีตัวอย่างคำยืนยันดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่เอาไว้พูดกับตัวเอง เพื่อให้ใจเรารู้สึกมั่นคงขึ้น และค่อยๆเติมพลังบวกภายในใจตัวเอง หลายคนที่กำลังอยู่ในวันที่เหนื่อย รู้สึกท้อ หรือรู้สึกไม่แน่ใจในตัวเอง ว่าวันนี้ตัวเองทำได้ดีพอหรือยัง หรือรู้สึกว่าไม่มั่นใจกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ซึ่งคำพูดง่ายๆจากตัวเราเองนี่แหละค่ะ อาจจะเป็นพลังเล็กๆ ที่ช่วยให้เรายืนและก้าวเดินต่อไปได้อีกครั้ง วันนี้เลยอยากจะชวนเพื่อนๆ มาฟัง 20 ประโยคดีๆ ที่เอาไว้พูดกับตัวเอง ช่วยเติมพลังใจ ปลอบโยนความรู้สึกและเตือนให้เพื่อนๆรู้ว่า เรามีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าในวันนั้นของเราจะเจออะไรแบบไหนมาก็ตาม ก่อนที่เราจะเริ่ม อยากให้เพื่อนๆ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกเบาๆ ลองฟังไปด้วยกันนะคะ มาเริ่มกันที่ประโยคแรกเลยค่ะ 1. วันนี้ฉันเดินหน้าอย่างเต็มที่ในแบบของฉัน ทุกคนมีจังหวะของตัวเอง และฉันเองก็เช่นกัน ฉันภูมิใจในทุกก้าวเล็กๆที่ตัวเองได้เดินทางมา 2. ทุกช่วงเวลาของฉันมีคุณค่าในตัวมันเอง ไม่ว่าจะเงียบเหงา หรือเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ทุกช่วงเวลาก็ต่างหล่อหลอมฉันในแบบที่สวยงาม 3. ฉันคือคนที่เหมาะสมกับชีวิตของตัวเอง ไม่มีใครเข้าใจชีวิตฉันได้ดีเท่าตัวฉันเอง และฉันเชื่อในทางที่ตัวเองเลือก 4. ทุกย่างก้าวของฉันจะพาไปสู่บางสิ่งที่ดี แม้บางก้าวอาจจะช้า แต่มันก็ยังคงพาฉันไปข้างหน้าได้เรื่อยๆ 5. หัวใจของฉันเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความตั้งใจ คุณสมบัติทั้งสองอย่างนี้ไม่ได้แย้งกันเลย แต่กลับทำให้ฉันมีพลังที่ไม่เหมือนใคร 6. ฉันคือแสงสว่างในโลกของตัวเอง ในวันที่มืดมน ไม่มีแสงไฟจากที่อื่นใด ฉันยังเป็นแสงเล็กๆ ที่คอยส่องทางตัวเองอยู่เสมอ 7. ฉันรับรู้ความรู้สึกของตัวเองด้วยความเข้าใจ ทุกความรู้สึกสมควรได้รับการยอมรับ รวมถึงความรู้สึกของฉันในวันนี้ด้วย 8. วันนี้คือโอกาสใหม่ที่ฉันจะได้เติบโต ไม่มีวันไหนที่สายเกินไป วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ฉันจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ 9. ร่างกายและจิตใจของฉันกำลังเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน การเดินทางนี้อาจจะช้า และฉันยินดีจะใช้เวลากับมันอย่างเต็มที่ 10. ฉันเต็มเปี่ยมด้วยพลังที่อ่อนโยนและมั่นคง ฉันไม่จำเป็นต้องแข็งแรงที่สุด แต่ฉันยังยืนอยู่ตรงนี้อย่างมั่นคง และนั่นก็เพียงพอแล้ว 11. ทุกประสบการณ์สร้างฉันให้กลายเป็นฉันในวันนี้ และฉันก็รู้สึกขอบคุณตัวเองที่เดินทางมาได้ไกลขนาดนี้ 12. หัวใจของฉันเปิดกว้างสำหรับความเมตตา ทั้งความเมตตาที่ฉันให้คนอื่น และที่ฉันให้กับตัวเอง 13. ฉันใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์กับตัวเอง การซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองคือของขวัญที่ฉันให้ตัวเองในทุกๆวัน 14. ความสงบในใจฉันกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ในทุกลมหายใจ ฉันรู้สึกถึงความสงบที่ค่อยๆก่อตัวอย่างนุ่มนวล 15. ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่มีในวันนี้ ขอบคุณอาหารที่ได้กิน ขอบคุณแสงแดดที่ส่องเข้ามา ขอบคุณร่างกายที่พาฉันไปยังที่ที่อยากไป และขอบคุณลมหายใจที่ยังอยู่กับฉัน 16. ฉันคือพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง ที่ที่ฉันไม่ต้องพิสูจน์อะไร ที่ที่ฉันสามารถพักได้อย่างสบายใจ 17. หัวใจของฉันแข็งแรงขึ้นในแบบของมัน แม้บางวันอาจจะเปราะบาง แต่หัวใจดวงนี้ก็ยังเติบโตอย่างงดงาม 18. ฉันคู่ควรกับความสุข ความสงบ และความรัก ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องแข่งขัน แค่เป็นตัวเองก็เพียงพอแล้ว 19 ฉันเลือกสิ่งที่เติมเต็มหัวใจของฉัน เสียงหัวใจของฉันสำคัญเสมอ และฉันให้คุณค่ากับมัน 20 ฉันเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของตัวเอง เพราะไม่มีใครรู้จักฉันเท่ากับตัวฉันเอง และฉันก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างตัวเองเสมอ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ 20 ประโยคดีๆ ที่เราอยากให้เพื่อนๆ ได้เอาไว้พูดกับตัวเองในวันที่ต้องการพลังใจ ไม่ว่าเพื่อนๆจะกำลังรู้สึกแบบไหนอยู่ก็ตามนะคะในตอนนี้ อยากให้รู้ไว้ว่าไม่ได้เดินเพียงลำพังนะคะ อย่างน้อยก็มีช่องของเราที่คอยอยู่เป็นเพื่อน อยากพูดคุยอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาในตอนนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนใจดีกับตัวเองเสมอ และขอให้ทุกคนมีวันที่ดีในทุกๆวันนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ